ได้ เรามาดูกันครับว่า EEC เป็นยังไงบ้างครับ พัทยาเรามีนายกเมืองพัทยาที่ตั้งโครงการ นีโอ พัทยา ซึ่งเป็นโครงการที่สอดรับกับนโยบาย EEC ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็จะพัฒนาพัทยาให้มันเขาเรียกว่ามันซิงก์กัน แล้วโชคดีอย่างที่ ระบบการเมืองของเราเราคุยกันรู้เรื่อง เพราะพรรคพลังชนของชลบุรีเนี่ยเราอยู่ภายใต้รัฐบาลมาเกือบตลอด ตั้งแต่กำนันป๊อตั้งแต่อะไร อันนี้มันรุ่นลูกละ ท่านนายกก็คุยกับทางส่วนกลางได้ดี เพราะฉะนั้นการพัฒนาพัทยาก็เลยค่อนข้างสอดรับได้ดีนะครับ เรามีแหล่งท่องเที่ยว เรามีสถิติต่างๆที่ดีมาตลอด ติดอันดับต้นๆของประเทศไทยมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะ จี ดี พี อัตราการเติบโต อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงนี้ผมอยากจะชวนดูรายได้ จี ดี พี ครับ จังหวัดที่เยอะที่สุดในประเทศไทยตอนนี้คือระยองนะ เนี่ยนะฮะ เก้าแสนกว่าบาท ตีเป็นล้านหนึ่งแล้วกัน เพราะอะไร เพราะตะวันออก เอ้ย เพราะระยองเนี่ยเป็นที่มีอุตสาหกรรมชั้นสูงใช่ไหมฮะ มีมาบตาพุด มีอะไรอย่างเงี้ย มีโรงงานระดับ world class อะ ตั้งแต่แยกก๊าซ ตั้งแต่ปิโตรเคมี ตั้งแต่อะไร เพราะฉะนั้นระยองเนี่ยคนก็น้อย อัตรา รายได้ต่อหัวเลยสูงสุด ถัดมา ดูชลบุรีครับ อ่ะ อยู่ไหนเอ่ย ชลบุรี นี่ ถัดมาชลบุรี ถัดไปกรุงเทพ กรุงเทพ นี่กรุงเทพ กรุงเทพออกมา สี่หมื่น ไอ้นี่ สี่หมื่น กว่า ตีไป ห้าหมื่น ละกัน ห้าหมื่น เกือบ ห้าหมื่น กรุงเทพ สี่หมื่น กว่า ไอ้นี่ เก้าหมื่น กว่า เพราะนั้น ชลบุรี ระยอง ถือว่าเป็นจังหวัดที่ไม่ได้แพ้กรุงเทพ ชลบุรีเยอะกว่าด้วยซ้ำ ระยองมากกว่ากรุงเทพสองเท่า ครึ่งหนึ่งของอุตสาหกรรมประเทศไทยเนี่ย อันนี้โทษนะครับ แล้วก็ดูค่าแรงขั้นต่ำ อันนี้ประกาศเมื่อมกราปีหกสามนะฮะ ให้ชลบุรีภูเก็ตสูงสุด ถัดมาก็คือระยอง ถัดมากรุงเทพก็บ่งบอกให้ถึงว่าเศรษฐกิจของชลบุรีเป็นยังไง นะครับ อันนี้คือผังเมืองล่าสุดที่เพิ่งประกาศใช้เมื่อสิ้นปีที่ผ่านมานะครับ เราเรียกว่าผัง EEC บทเนี่ยนะครับ นี่คือสามจังหวัด จริงๆตอนนี้ประกาศใช้แล้วนะฮะ แต่ต่อภาพนี้ยังเป็นภาพตอนที่ draft อยู่ คือรัฐบาลรื้อผังเมืองทิ้งหมดเลย สามจังหวัด รื้อทิ้งใช้ไม่ได้ มันไม่รองรับการพัฒนา เขียนใหม่ เขียนใหม่ออกมาสามจังหวัด เขียนด้วยระยะเวลาแค่ประมาณไม่นานนะคะ ใช้เวลาอยู่ประมาณปีกว่าๆ เขียนผัง EEC ออกมา แล้วก็เขียนให้พัทยาทั้งพัทยาเป็นสีแดงหมดเลย อันนี้คือติ่งพัทยานะครับ มีอยู่แค่นี้เอง เซตให้พัทยาทั้งพัทยาเป็นสีแดงหมดก็คือเป็นพื้นที่ที่เขตพาณิชยกรรม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงสุด ตรงนี้เลยเล็งให้เห็นว่า รัฐบาลเห็นความสำคัญของสามจังหวัดนี้มาก เพื่อนรู้ไหมครับว่าสามจังหวัดนี้เป็นแหล่งรวมอุตสาหกรรมครึ่งหนึ่งของประเทศไทย อยู่ที่สามจังหวัดนี้นะ ไม่ว่าจะแหลมฉบังอะไรใช่ไหมครับ มาบตาพุดเหมราช ปิ่นทอง เยอะแยะไปหมด อุตสาหกรรมประมาณ ครึ่งหนึ่งอะอยู่ที่แค่สองสามจังหวัดเนี่ย เพราะฉะนั้นตะวันออกเลยมีความสำคัญถ้าเทียบเท่ากับจีน ก็เหมือนเขตเศรษฐกิจพิเศษของจีนเหมือนกัน เหมือนตรงฮ่องกงมาเก๊าจูไห่ตรงนั้นเหมือนกัน เมืองไทยก็มีมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเหมือนกัน ก็คือเซตตรงก็คือรัฐบาลก็เซตให้ตรงนี้แหละครับเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ หลังจากเซตให้มีผังเมืองใหม่นะครับ เราจะเห็นว่ามีพื้นที่สีแดงเกาะตามขอบ แล้วก็จะมีพื้นที่สีม่วง สีเขียว นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็แคร์เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย เรื่องขยะ เรื่องน้ำ เราแก้ปัญหาหมด เรื่องการศึกษา เรื่องคุณภาพคน ไม่ได้ตกด้านใดด้านหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำแต่อุตสาหกรรม เราจะทำแต่การพัฒนานะ รัฐบาลไม่ได้ตกมิติไหนมิติหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือบาลีฮาย ก็จะถูกเซตเป็นท่าเรือที่เป็น Terminal Cruise ในอนาคตนะครับ ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงมาก จะเป็นท่าเรือยอชตอนนี้ก็เตรียมที่จะถมทะเล อันนี้ท่านกรินทร์สารสินนะครับ เป็นประธานบอร์ด EC ก็ให้ความสำคัญนะครับ เรื่องของ High Speed รถรางเรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หนุนให้ภาคตะวันออกเนี่ยเป็นภูมิภาคที่รองรับรถไฟ นี่รถไฟความเร็วสูงครับ อันนี้ อย่างที่ออกข่าวเนาะ ซี พี เป็นเจ้าของ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการรื้อถอนสาธารณูปโภค รื้อถอนพวกท่อก๊าซต่างๆของกทม ประมาณกุมภาปีหน้า เราจะเริ่มเห็นรถไฟความเร็วสูงเริ่มสร้าง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงส่งมอบพื้นที่ จะใช้เวลาประมาณปีกว่าๆในการส่งมอบพื้นที่ครับ จะชี้ให้เพื่อนๆเห็นว่า สิ่งที่สำคัญเลยคือเรากำลังจะเชื่อมตั้งแต่ดอนเมืองสุวรรณภูมิใช่ไหมครับ แล้วก็มาถึงอู่ตะเภา สังเกตนะครับว่ามีสามสถานีนะครับอยู่ในจังหวัดชลบุรี สามสถานี ตั้งแต่ชลบุรีศรีราชาพัทยา
คุณโทรผิดเบอร์แล้ว
อนาคตเนี่ยเราจะเห็นรถไฟเนี่ยมาตั้งแต่ไทยจีน เพราะตอนนี้ ไทยจีนกำลังเชื่อมไปที่หนองคายใช่ไหมฮะ เข้ามาเรื่อยๆ พอเข้ามาถึงที่กรุงเทพก็จะไปเข้าตรงบางซื่อ พอบางซื่อเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนในการขนส่งไปทั่วประเทศ ก็จะมีรถไฟความเร็วสูงมามักกะสัน แล้วก็มาชลบุรีมาพัทยาแล้วไปถึงอู่ตะเภา เราอนาคตเราจะสามารถขึ้นรถไฟแล้วไปถึงเมืองจีนได้เลย อันนี้เป็นภาพเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนาที่ผ่านมา ครับ ลงนามสนามบินอุตภเปานะครับ ก็ข่าวก็ดัง อ๋อโทษทีครับ นี่ High Speed Train ครับ โทษที High Speed Train ก็ประมาณสักปีที่แล้ว แล้วก็ถัดจาก High Speed Train เนี่ย พัทยาเรานะครับ เราออกแบบพื้นที่รอบๆสถานีรถไฟความเร็วสูงเช่นกันนะครับ โดยสนข เราก็ไม่ได้พัฒนา คือเราพัฒนารอบๆสถานีเช่นกัน อันนี้จะเป็นสถานีนะครับ เราวางผังเมืองใหม่ รอบๆสถานี เราเรียก ที โอ ดี นะครับ อันนี้คือตำแหน่งสถานีแล้วก็เมืองที่จะถูกพัฒนารอบๆ ทุกวันนี้สนขก็ประชุม แนวทางการพัฒนาในเมืองพัทยาตลอดนะครับ นี่น่าจะประชุมไปประมาณสี่รอบละ อันนี้คือพื้นที่ที่ผมบอกนะครับ พัทยาจะเป็นสีแดงทั้งเมือง เมื่อก่อนเนี่ย สีแดงมันมีกระจุกอยู่แค่นี้ แต่วันนี้เซ็ตทั้งเมืองละ พื้นที่สีแดงก็เป็นพื้นที่ที่ เอฟ เอ อาร์ สูงที่สุด floor area ratio นะครับ คือหนึ่งต่อสิบ จริงๆอ่ะ อย่างกรุงเทพอ่ะมันมีโบนัส มันมี หนึ่งต่อสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เพราะว่าเขามี กฎหมายผังเมืองเขามีโบนัส แต่อย่างพัทยาเรายังไม่มี แต่หนึ่งต่อสิบเนี่ยคือสูงที่สุด มันจะไปชนกฎหมายควบคุมอาคาร ถ้าพรบควบคุมอาคารจะเซตไว้หนึ่งต่อสิบ เพราะนั้นเท่ากับวันนี้เพดานเราชนกฎหมายควบคุมอาคารเลย ก็ดีครับ ก็เป็นพื้นที่ที่จะทำให้พื้นที่มีศักยภาพสูงสุด อันนี้ก็เป็น แนว แนวถนน อันนี้พัทยา station จะอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ๊ะ มันจะกลายเป็นรถไฟได้ยังไงเนี่ย ดูแต่มีแต่บ้านเรือน วันนี้อย่าเพิ่งจำภาพนี้นะฮะ ประมาณกุมภาปีหน้า ซี พี เริ่มเข้าก่อสร้างแล้วนะครับ นี่ท่านนายกเมืองพัทยาเรานะครับ ก็เป็นบุตรชาย กำนันป๊อนะครับ แล้วก็มี พลังมี power potential ในการพัฒนาพัทยาค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็นี่คือรถไฟโมโนเรลที่ท่าน กำลังศึกษาอยู่นะครับ ตรงนี้คือจุดที่ผมอยากจะชี้ให้เพื่อนๆเห็นครับว่าอันนี้คือรถไฟความเร็วสูงนะครับ เราจะเชื่อมเอาคนจากรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเข้าพัทยาโดยโมโนเรล แต่ไฮไลท์อยู่ที่ว่าถนนพัทยาเหนือจะเป็นถนนที่ถูกเลือก มันจะไม่ใช่พัทยากลางและพัทยาใต้หรือจอมเทียน เพราะนั้นพัทยาเหนือมันก็คือถนนที่อยู่ตรงเนี้ย ข้างหลังเราไปแค่ร้อยกว่าเมตร ก็คือเราเดินถึงถนนพัทยาเหนือ ตอนนี้เดี๋ยวผมมี sneak preview ให้ดูว่า เขาเริ่มเลือกสถานีกันแล้ว แล้วก็เราพอเราเข้าสู่เมืองพัทยาด้วยถนนพัทยาเหนือจะไปอ้อมตรงวงเวียนปาโลมา หรือตรงเทอร์มินอลนะครับ แล้วก็จะวิ่งไปที่บาลีไฮอย่างที่ผม เล่าให้ฟังเมื่อกี้ นี่เราจ้างที่ปรึกษา สี่สิบ เจ็ดสิบ ล้านนะครับในการหารูปแบบที่เหมาะสม นี่คือสถานีที่หนึ่ง คือจุดที่เชื่อมกับ รถไฟความเร็วสูง เข้าสู่เมืองพัทยามีทั้งหมด สิบสาม สถานีนะครับ จนถึงบาลีไฮ ไฮไลท์ที่ผมอยากจะเล่าก็คือสถานีที่สี่ อยู่ใกล้กับโครงการนี้แค่ร้อยกว่าเมตรเอง ก็คือเดินนิดเดียวถึงเลย เท่ากับเราหิ้วกระเป๋าปุ๊บ เรานั่งรถไฟไปเมืองจีนได้เลยในอนาคต ก็จะเชื่อมกับ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เชื่อมเข้าบางซื่อมักกะสันอะไรก็ปกติเข้าสู่ระบบของเขา อันนี้ลงนามภาพเมื่อกี้คล้ายๆกับ <laughs> รถไฟความเร็วสูง แต่นี่อู่ตะเภา สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ก็เดือนที่แล้วนี่เอง ท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานในพิธีลงนามระหว่าง คือกลุ่มของหมอประเสริฐนะครับ แล้วก็ชิโนไทย สองแสนเก้าหมื่น ล้านในการพัฒนาอู่ตะเภา ประมาณปี หกเจ็ด หกแปด นะครับ นี่ก็เป็นภาพอู่ตะเภาในอนาคต เมื่อก่อนมันก็เป็นแค่สนามบินทางทหาร แล้วก็มาเป็นพาณิชย์ ก็มีไม่กี่สายการบิน แล้วก็มาปัจจุบันกำลังจะเป็นสนามบินที่เทียบเท่าสุวรรณภูมินะฮะ แนวคิดของรัฐบาลก็คือว่าจะทำยังไงให้ขยายสุวรรณภูมิได้ เพราะสุวรรณภูมิทุกวันมันก็แน่นมาก แน่นแบบเกินพิกัดอย่างที่เพื่อนหลายคนรู้ เฮ้ยทำยังไงให้สุวรรณภูมิขยายได้ขณะเดียวกัน เอาคนออกจากกรุงเทพได้ด้วยอาจารย์ คนกรุงเทพก็แน่นจนจะขี่หัวกันอยู่ละ ก็เลยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย เอารถไฟ เอาคนออกมาด้วย และได้สนามบินไปด้วย ก็เลยเชื่อมสามสนามบินด้วย ได้คนออกนอกกรุงเทพด้วย มาอยู่ฉะเชิงเทรา มาอยู่ศรีราชา มาอยู่ชลบุรี มาอยู่พัทยาระยอง อันนี้ถนนพัทยาเหนือกำลังเอาสายไฟฟ้าลงดินนะครับ ตอนนี้ท่ออยู่ใต้ดินเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวก็คือสายสื่อสาร ยังทะเลาะกันนิดหน่อยระหว่าง ที โอ ที กับเจ้าอื่นๆนะครับ เรื่องเช่าสัญญาณกัน แต่อีกไม่นานก็น่าจะ ไม่เห็นเสาไฟฟ้าแล้วนะครับ ทั้งหมดมี สิบ เส้นในเมืองพัทยา พัทยาเหนือเป็นที่แรกครับที่ ที่เอาสายไฟฟ้าลงดิน อันนี้หาดพัทยาซึ่งเราเพิ่งถมไปเมื่อประมาณปีกว่าๆนี้นะครับ โดยกรมเจ้าท่า ถมไป เจ็ดร้อย กว่าล้าน ก็ได้หาด สามสิบห้า เมตรมา ก็ถือว่าคุ้มมาก รายการทีวีหรือว่าสื่อมวลชนก็มาถ่ายทำเยอะมากนะครับ ชายหาดพัทยากลับไปเหมือนเมื่อสัก สามสิบ ปีที่แล้ว จริงๆมันโดนกัดเซาะเพราะความเป็นธรรมชาตินะ มันไม่ได้โดนกัดเซาะเพราะมนุษย์หรืออะไรนะครับ บางคนจะคิดว่า เฮ้ย มนุษย์ทำนู่นไม่ดี ไม่ใช่ มันธรรมชาติ เพราะชายหาดทั่วโลกก็โดนกัดเซาะเรื่องปกติ แต่นี่คือหาดแรกในเมืองไทยนะครับ ที่ได้ถมเป็นหาดแรกในเมืองไทย ก็จะได้เห็นว่า รัฐบาลหรือว่า ผู้บริหารของเมืองไทยเนี่ยเราเห็นความสำคัญของพัทยามากนะครับถัดไปวันนี้เรากำลังจะถมช่องจอมเทียนต่อด้วยงบห้าร้อยกว่าล้านนะครับได้ประมาณเจ็ดกิโล ก็คิดว่าน่าจะเริ่มประมาณปลายปีนี้นะครับอันนี้คือหาดจอมเทียนที่กำลังจะทำการถมต่อทุกวันนี้หาดก็โดนกัดเซาะเหมือนกันครับก็จะเหลืออยู่ประมาณสักสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ยฮะก็กำลังจะถมต่อ เพราะฉะนั้นอนาคตตั้งแต่พัทยายาวไปถึงจอมเทียนหาดก็จะกว้างมากนะครับตัวเลขผู้ นักท่องเที่ยวนะฮะก็เพิ่มขึ้นอย่างอย่างต่อเนื่องทุกปี อ๋อเราได้เพิ่งได้มอเตอร์เวย์ใหม่มาใครขับมอเตอร์เวย์ใหม่ยังครับ ขับแล้วไปตรงบ้านฉางสุดยอดนะครับเป็นถนนที่อ๋อพี่อยู่บ้านฉางครับ และใครเคยได้ขับอีกครับ สุดดีไหมฮะดีครับเป็นถนนที่มีความเรียบ ใช่เป็นถนนที่มีความเรียบอันดับต้นๆของประเทศไทย แล้วก็วิวข้างทางก็สวยมากนะครับ แล้วก็ทำความเร็วได้แล้วก็เท่ากับพัทยาเนี่ยจะไปอู่ตะเภาอนาคตแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นเองเพราะมันไปตรงหาดพลาเลี้ยวขวานิดก็เข้าอู่ตะเภาละ ยี่สิบนาทีกับเมืองที่ เออใช่เลี้ยวซ้ายไปบ้านฉางแล้วก็ไปเข้าทางโรงพยาบาลสมเด็จก็จะหลังโรงพยาบาลสมเด็จก็จะเป็นอู่ตะเภา เพราะฉะนั้นเท่ากับพัทยากำลังจะห่างสนามบินแค่ยี่สิบนาทีครับผมว่าก็ถือว่าเป็นเมืองที่ มีความสะดวกมากนะครับ เราอยู่กรุงเทพบางทีเราไปดอนเมืองหรือไปสุวรรณภูมิเนี่ยเกินยี่สิบนาทีเลย อันนี้เป็นมอเตอร์เวย์ใหม่นะครับ ก็อันนี้เป็นจุดที่เชื่อมกับจอมเทียนแล้วก็มีทางออกอีกประมาณ สามสี่ จุด ไม่ได้ว่าเชื่อมอยู่แค่อู่ตะเภานะครับก็ตอนนี้ทดลองเปิดใช้บริการแล้วก็วิ่งฟรีนะครับอยากให้ไปลองลองใช้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ย พัทยากับระยองเนี่ยกำลังจะกลายเป็นว่าเหมือนเมืองเดียวกัน เราจะได้กลุ่มลูกค้ามาบตาพุดเราจะได้กลุ่มอุตสาหกรรมแถวนั้นหมดเลยเท่ากับลูกค้าพัทยาระยองเนี่ยเหมือน ไม่ได้แตกต่างกันละไม่ใช่ไม่ใช่เมืองที่คนละเมืองละกลายเป็นเมืองเดียวกัน อันนี้นะครับมีทางออกไปทางห้วยใหญ่เขาชีโอนจนไปถึงอู่ตะเภาแล้วก็จะเชื่อมเข้ากับ กรุงเทพนะครับพัทยากรุงเทพพัทยา จานเนี่ยครับมอเตอร์เวย์ที่แรกประเทศไทยก็คือกรุงเทพพัทยานะ
ใช่ครับ
เกิดขึ้นเมื่อปีประมาณ สามเท่าไหร่สามเจ็ด สามแปดหรือสี่สิบอะไรเนี่ยแหละ แล้วนี่คือที่แรกของเมืองไทยอีกแล้วก็คือกรุงเทพพัทยา ถัดจากนั้นก็มีมอเตอร์เวย์อีกนิดหน่อยนะฮะในประเทศไทยวันนี้ก็เป็นเส้นที่ยาวเส้นหนึ่งเลยก็คือเชื่อมไปถึงอู่ตะเภาเพราะนั้นเราพัฒนาทั้งทางบก ทางราง ทางอากาศ มากไปกว่านั้นเราก็ยังมี ท่าเรือ ท่าเรือที่สำคัญแหลมฉบังใช่ไหมครับ
ครับผม
แหลมฉบังเนี่ย ประมาณอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลกเลยนะ ที่จะทำให้ให้มีสินค้าให้มี Product เนี่ยในการเข้าออกเข้าออก แล้วเราก็ยังมีมาบตาพุดใช่ไหมครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเออเราจะถมทะเลมาบตาพุดอีก หนึ่งพัน ไร่ ก็ได้ผู้ ผู้รับจ้างแล้วก็คือบริษัทกัลฟ์แล้วก็ท่าเรือแหลมฉบังก็เป็นเฟสสามเช่นกันนะครับ ก็ยังอยู่ในครม.อยู่ที่จะเตรียมอนุมัติ เพราะนั้นแล้วเราจะมีท่าเรือจุกเสม็ดอีกท่าหนึ่งก็คือท่าเรือของทหาร สี่ท่าเรือ สามสนามบิน หนึ่งรถไฟความเร็วสูง หนึ่งรถไฟรางเบา อะไรอีกอะ ทางหลวงตั้งแต่ สามหก สามสามหนึ่ง สาม มอเตอร์เวย์ โอ้โห แบบเยอะมาก เพราะนั้นถ้าถามภูมิภาคที่น่าสนใจที่สุดในประเทศไทย ผมว่าไม่ใช่ที่อื่น มันคือตะวันออก นี่คือจุดที่ เราโชคดีมากนะฮะที่เราเกิดมาในช่วงระยะเวลาที่รัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับตะวันออก และประเทศเราก็ปลอดภัยจากโควิดค่อนข้างเยอะ วันนี้ EEC กำลังจะเป็นแหล่งเป็นเหมือนเสาค้ำจุนประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ถ้าเราขายพื้นที่ตรงนี้ให้กับนักลงทุนต่างชาติได้ ผมว่าประเทศไทยไปได้ หลังจาก EEC ไปได้ปุ๊บก็คงจะมีเรื่องภาคใต้ภาคเหนือหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะ ดูแบบอย่างของ EEC ในการพัฒนา ก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่ามันพัฒนาทุกมิติจริงๆ ทั้งอากาศนี่ถ้ามุดลงดินได้ก็คงมุดด้วยเหมือนกัน แต่ว่าโอเคเรายังไปไม่ถึงไฮเปอร์ลูปประเทศไทยก็ ฉะนั้นทางอากาศทางเรือออกแล้วเราก็จะมีรถไฟรางคู่ที่จะเชื่อมสามท่าเรือด้วยเช่นกันที่มาควบคู่กับรถไฟความเร็วสูงนะครับ เพราะนั้นเชื่อมท่าเรือเชื่อมสนามบิน เชื่อมเมือง เชื่อมรถไฟรถยนต์โอ้โหแบบถือว่าครบทุกมิติจริงๆครับ ก็ประมาณ สี่ห้า ปี ปี หกหก รถไฟเสร็จ ปี หกเจ็ด สนามบินเสร็จ ประมาณนี้ครับ ก็เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะ สี่จังหวัดนี้ก็จะเป็นเหมือนจังหวัดเดียวกันพูดง่ายๆ จังหวัด EEC ละกัน เหมือนตรงนี้ก็คือกรุงเทพที่วิวสวยกว่ากรุงเทพหน่อย เป็นกรุงเทพที่มีทะเล ครับ